ก่อนอื่นเราปลุกตื่นก่อนนะ จงตื่นขึ้นมาซะเกลวิน UR ตัวแรกของข้าพเจ้า ทุ โห โอ้โห โอเคนะครับท่านผู้ชมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันอีกเช่นเคยนะครับ เกม One Punch Man เนี่ยเราลงคลิปล่าสุดก็ ปีที่แล้วอะโคตรนาน แล้วก็ผมจะทำคอนเทนต์คือลงคลิป One Punch Man ปีละครั้งนะครับหยอกหยอกหยอกวันนี้นะครับก็ได้เวลาฤกษ์งามยามดีที่เราจะมาทำคลิป One Punch Man นะครับ ต้องรอฤกษ์งามยามดีด้วยนะ เอาล่ะเราไม่ได้เข้ามานานมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวละครก่อนแล้วกันเนาะโอ้โห ตัวละครตอนนี้คือมันมีแต่ SSR บวกนะครับ ทีมผมไม่มี UR เลยเว้ย SSR บวกก็มีเนี่ยไออาชูล่าราชาทะเลลึกเอ้ยทุยราชาทะเลลึกก็ไอเกเรลกันซุปนะครับมีแต่ของปีศาจทั้งนั้นเลย แล้ววันเนี้ยนะครับผมเห็นว่ามีตัวละครที่น่าจะเป็นตัว meta อยู่นะ เพราะว่าคนใช้กันเยอะมาก เราดูอันดับหนึ่งก่อนแล้วกัน อันดับหนึ่งได้ใช้ปะนี่อันดับหนึ่งก็ใช้นะครับ ไอตัวมันชื่ออะไรนะ เกลวินป่ะ อันดับ2ไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็อีกตัวนึงที่ผมอยากได้คือคิงเว้ย มันน่าจะโหดมากๆอะแต่ว่ามันยังไม่มาให้สุ่มไงก็เดี๋ยวเราเก็บตัวดำรอไป นี่อันดับ3ก็ใช้นะ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นตัวที่คนฮิตกันอะก็เลยคิดว่าจะเป็น UR ตัวแรกของทีมเรานะครับ แล้วผมก็ไม่ได้เตรียมตัวดำมาเยอะเท่าไหร่นะ แบบเตรียมมาพอดีพอดีอะไม่เยอะเท่าไหร่อะก็ 300 อันนี้ผมใช้เวลาเก็บมาเป็นปีนะครับ นานมากเลยอะสุ่มตัวล่าสุดก็น่าจะไอ จะไม่ได้ว่าตัวแล้ววะ เกเรลกันซุปหรือว่าไอราชาทะเลลึกก็ไม่รู้นะครับ ก็ตัวอาวุธก็ 80 กว่าใบนะครับ ก็ได้แน่นอน เราจะไปลุยกันเลยในรอบ 10 ใบแรก let's go 10 ใบก็ออกแล้วป่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าช่วงนี้ดวงผมน่าจะดีนะ ดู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  ไม่ใช่ไม่ใช่ 10 ใบแรกเป็นออเดฟนะครับ ได้เป็นเอ้ยได้อันนี้ด้วยเขาเจ๋งอ่ะ มา UR ตัวแรกเราจะแบบจะเจ็บเยอะหรือเปล่านะผมเพราะว่าผมอยากได้ตัวอื่นด้วยไง น่าจะออกแหละอันนี้น่าจะออกแหละ1ตัว1อย่าง อย่างที่บอกครับมันคือออเดฟไปกันต่อ มันเหมือนเดิมเลยนี่ว่าเกมนี้มันเกลือเหมือนเดิมเลยนี่ว่า 40 ใบรอบนี้แหละ ส่วนใหญ่จะมาที่รอบที่ 40 แต่เราเป็นส่วนน้อย 50 แล้วนะครับ มาครึ่งทางของการการันตีนะ เพราะว่าการสุ่มตัวทุกๆตัวเนี่ยมันจะการันตีประมาณ100ใบนะ SSR 1 อย่าง ไป ฮึบ หน้าทองแล้วปะเฮ้ย มาแล้วมาแล้ว อุ้ยทำไมมันดูใหญ่กว่าปกติวะ มันคือตัวละครหรือเปล่านั่น อยากจะทำธุระกับพวกเราไหมฮะ ตัวอะไรอะ เกลวินครับคือผมมีแล้วเว้ยไม่อยากได้เลยอะแต่เอามาทำไมก็ไม่รู้ดิไม่เป็นไรถือว่าได้ SSR แล้วกันไปต่อตอนนี้เศษมันจะมีสักเศษไหมเนี่ยน้องจะออกสักเศษไหมเนี่ย มันต้องใช้เศษในการอัพไม่ใช่เหรอ UR เอา300ใบจะพอไหมเนี่ยคืออยากได้5ดาวอ่ะ5ดาวม่วงด้วยอ่ะเดี๋ยวไปดูก่อนนะมันน่าจะมีการันตีปะนี่ไงนี่ไงการันตีโอเคเราสุ่มไป60ใบละการันตีมันคือ180นะครับจะได้เป็นลูกแก้วมา แต่ไอเนี่ยยังไม่ได้สักอันเลยเว้ยมันใช้4ป่ะนี่ไม่ได้สักอันเลยนะ70ใบแล้วนะ80ใบแล้วนะ <laughs> เอ้ย เอ้า ได้ไงวะ ไม่คือมันไม่ขึ้นเป็นสีทองหรืออะไรหรอเพราะว่า ไม่รู้ว่างง มาไปต่อเอ้ยตัวอะไรอ่ะข้าคือคนที่พวกแกตามหาร่างสมบูรณ์แบบ เพราะว่าตอนนี้ทีมเราน่าจะตามเมตาอะไรไม่ทันแล้วอะเลยคือเล่นขำๆไปแล้วอะตอนเนี้ยผมเข้ามาเล่นขำๆเข้ามาซื้อตั๋วดำอะไรแค่นั้นพอกี่ใบแล้วก็ไม่รู้นะตอนนี้ มาไหมสักเศษอีกสักหนึ่งเศษ โอ้โห โอเคมา110ใบแล้วนะ110ใบละโอ้โห120ใบละสักเศษหนึ่งสักหนึ่งเศษสัก เศษมาหน่อยครับเศษ โอ้โห โคตรเกลือไอ้ มันเกลือจังวะอันนี้คือผ่านมาครึ่งทางแล้วนะ150ใบแล้วนะ เอ้ยมาแล้วหนึ่งเศษ เอ้ยอะไรอะ อยากจะทำธุระกับพวกเราไหมโอ้ยเกลวินอีกแล้ว โอ้ย มึงก็ออกบ่อยไปเว้ยยังไม่ได้โอ้โหผมได้เกลวินอย่างเยอะดูดิ อุ้ยเศษครบแล้ว เศษครบแล้ว เราเหลือหินปุกตื้นเราเหลือหินปุกตื้น เปิดใช้ก่อนลูกแก้ว170 170แล้วลูกแก้วลูกแก้ว ห่วยได้ลูกแก้วแล้ว สวย แต่เราต้องเอาลูกแก้วเอาอะไรมาอัพต่อบอกว่าเนี่ย300ใบเป็นเนี่ย ก็เลยเราปลุกตื่นก่อนนะ จงตื่นขึ้นมาซะเกลวิน UR ตัวแรกของข้าพเจ้า โอ้โห โอ้โหเฮ้ยโคตรเท่ อาวุธเดี๋ยวต้องจัดอาวุธต่ออาวุธ คืนค่ามาเลยเอามานี่เอามานี่เอามานี่ ไม่รู้ว่าควรคืนหรือเปล่านะแต่กดคืนไปแล้วช่างมันเถอะ สงสัยต้องใส่สุดว่ะเอาให้ไม่ครบ300ใบไปเลยว่ะ เรียกว่าเน้นสุดไม่เน้นทรงไปเลยครับ300ใบผมน่าใช้หมดไปเลยแล้วกันเก็บมาปีหนึ่งอะปีหนึ่งสุ่มได้ตัวเดียวบางคนอาจจะงงว่าปีหนึ่งมึงเก็บได้แค่นี้เองหรอก็ไม่ค่อยได้เล่นเฮ้ยได้ลูกแก้ว คือผมไม่ค่อยได้เล่นไงก็มันก็ได้แค่นี้แหละตอนนี้คือสุ่มแบบไม่คาดหวังอะไรเลยทั้งสิ้นแต่ได้หน่อยก็ดีว่ะพอมีตัวดำนี่มันสุ่มมันจัดเลยนี่โอ้ยตัวอะไรอะอยากจะทำ <laughs> What the fuck กูได้มึง3รอบแล้วนะเฮ้ย กูได้3รอบแล้วนะเกลวินเนี่ยไอ้นี่อีกอันหนึ่งคือเราจะเปิดเป็นเลเวล2ควรปะวะไม่คุ้มปะนี่ ไม่รู้คุ้มป่ะนี่ถ้าใครคิดว่าคุ้มก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับผมก็ไม่กล้ากดอัพอะไรมั่วซั่วเนาะปาสุ่มกันต่อเราภารกิจเราเหลืออีก50ใบไปเอาให้หมดไม่ต้องให้มันเหลือสักใบอะเอาให้ครบๆไปแล้วกันให้ครบๆไปแล้วกันเพราะว่าเราทำปีละคลิปเนาะ <laughs> ปีหน้าเดี๋ยวไว้เจอกันอีกตัวหนึ่ง UR อีกหนึ่งตัวเอาล่ะรอบสุดท้ายจะได้ลูกแก้วหรือจะได้เศษอะไรมาให้สักอันหนึ่งไหมไปขอเศษขอเศษเศษมันต้องใช้เว้ยลูกแก้วไม่ค่อยได้ใช้หรอกเศษ มาดูกันว่ามันน่าจะได้แค่4ดาวเนาะเนี่ย น่าได้แค่4ดาว5ดาวไม่น่าถึงอะ5ดาวใช้เยอะมากเนี่ยแล้วทำไงให้มันถึง5ดาววะ มันไม่ถึงจริงนะนี่โอเคตอนนี้คืออัพได้แค่นี้นะครับพลัง6ล้านกว่าๆนะแล้วก็เนี่ยคือแนะนำได้นะครับว่ามันต้องใส่เซตอะไรใส่โจมตีเปอร์เซ็นต์หรืออะไรยังไงครับเพราะว่าตอนนี้เรียกว่าเหมือนผู้เล่นใหม่อะไม่รู้เรื่องอะไรเลยตอนเนี้ยก็อัพได้ถึงประมาณ4ดาวกับอีก1อัน <laughs> มันใช้เยอะจัดเลยเว้ย5ดาวอยากได้5ดาวมากเลยแต่มันใช้เยอะมากแล้วก็อันนี้ครับเนี่ย เราควรปลุกตื่นมันดีไหมเราควรกดมันเลยดีไหมเนี่ย ทะลวงมันเลยไหมก็แนะนำได้นะครับเพราะว่าผมก็อย่างที่บอกเหมือนผู้เล่นใหม่อะไม่รู้อะไรเลยอะเกี่ยวกับ UR ตัวแรกอะ UR ตัวแรกของทีมอะแล้วก็ในส่วนของอาวุธนะครับเดี๋ยวก็มารอมันเอาเข้ามาไม่รู้มันจะเอาเข้ามาหรือเปล่านะไว้ถ้าเอาเข้ามาก็จะสุ่มนะครับเพราะว่าตัวอาวุธเรามี80กว่าใบน่าจะพออยู่มีตัวละครให้ใช้หรือเปล่าเนี่ยโอ้มันไม่มีตัวละครให้ใช้หรออ๋อนี่ไง6วัน6วันก็เอาว่าเอาละครับท่านผู้ชมก็จบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าคลิปหน้าอาจจะเป็นการสุ่มอาวุธมันนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปลองลงลานประลองกันดูว่าเราจะสู้กับใครได้บ้างครับเพราะว่าตอนนี้มันมีคิงอ่ะตัวใหม่อ่ะคิงแม่งอย่างโกงอ่ะ skill อะไรก็ไม่รู้งงใช่ไหมนั่นแหละครับเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าผมวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบาย จู้